ยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยกค่ะเขมรแห่ยกป้าแขนด้วนพระแช่งคนสุรินทร์คือวีรบุรุษของชาติ แต่ละวีรกรรมของคนกัมพูชาที่ทำไว้กับคนไทยยังคงจารึกไว้ได้ตลอด มีเรื่องให้พูดถึงกันตลอดทั้งปีไม่มีวันลืมแน่นอนแหละค่ะ ตัดภาพมาที่กับกรณี2เคสล่าสุดนะคะที่สร้างวีรกรรมเอาไว้ไม่น้อย ก็คือป้าวัน หรือที่คนไทยเรียกว่าขอทานเขมรแขนด้วน เธอคือผู้กล้าวีรสตรีไทยรายใหม่ที่ชาวกัมพูชาขอสดุดีเลยแหละค่ะโดยชีวิตของนางวรรณรีวัย 45 ปีสัญชาติกัมพูชา หรือว่าที่รู้จักกันในนามขอทานแขนด้วนพลิกผันอย่างไม่คาดคิด หลังจากถูกจับกุมในไทยข้อหาลักลอบเข้าเมือง และถูกดำเนินคดีที่สภ.คลองลึก ก่อนส่งตัวกลับประเทศตามกระบวนการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง โดยเมื่อ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ สื่อหลักของกัมพูชาอย่างเพจ TVK ค่ะ ได้เผยคลิปขณะนางวันเดินทางกลับถึงบ้าน พร้อมข้อความขอบคุณรัฐบาล โดยระบุว่าเธอรู้สึกซาบซึ้งต่อสมเด็จเดโชฮุนเซน นายกฮุนมาเนต และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ช่วยผลักดันให้เธอได้กลับบ้าน จากขอทานสู่วีรสตรีเตรียมสร้างรูปปั้นเชิดชูเหตุการณ์นี้จุดกระแสชื่นชมในสังคมกัมพูชาเลยค่ะ โดยชาวเน็ตจำนวนมากยกย่องป้าวันว่าเป็นวีรบุรุษหญิงผู้กล้าหาญที่กล้าเข้าไปขอทานในไทย และสะท้อนการต่อสู้เพื่อปากท้อง กระแสชื่นชมดังกล่าวเนี่ยนำไปสู่การรณรงค์ให้มีการสร้างรูปปั้นป้าวันเพื่อเชิดชูเกียรติ ซึ่งแสดงถึงมุมมองที่แตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างสังคมไทยและกัมพูชาในการตีความเหตุการณ์นี้ส่วนอีกเคสนะคะก็คือพระไทยหัวใจเขมรอย่างหลวงตาสุดค่ะ หลังปรากฏภาพไลฟ์สดของหลวงตาสุด พระนักเทศน์ชื่อดังในเขตอีสานใต้ และเป็นพระนักเทศน์ที่ได้รับการนิมนต์จากหลายประเทศ ได้ไลฟ์สดหลายตอนนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยตำหนิชาวจังหวัดสุรินทร์และอยากให้เขมรยิงปืนใหญ่มาที่จังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะการไลฟ์สดประกาศจะไม่มาเหยียบพื้นแผ่นดินไทย จนกระทั่งฮุนมาเนตค่ะนายกของกัมพูชา และสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาประกาศอ้าแขนรับหลวงตาสุดให้มาอยู่ที่กัมพูชา โดยฮุนเซนเนี่ยยังบอกว่ารัฐบาลไทยได้ถอดถอนสัญชาติของหลวงตาสุดพระภิกษุชาวไทย เพียงเพราะพูดเข้าข้างกัมพูชา แต่รัฐบาลกัมพูชาพร้อมจะให้สัญชาติให้ที่พำนักอาศัยดูแลเป็นอย่างดี ผมขอกราบบังคมเชิญ ต่อมาหลวงตาสุดเนี่ยก็โดนขับออกจากวัดด้วยนะคะ ฐานยุยงให้แตกแยก ล่าสุดสำนักข่าวคแมไทม์ค่ะได้รายงานว่าวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 หลวงตาสุดเดินทางมาถึงกัมพูชาเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกา และได้รับการต้อนรับจากซกเพนวุฒิรองผู้ว่าราชการจังหวัดพนมเปญที่สนามบินนานาชาติพนมเปญและเมื่อเดินทางถึงกัมพูชาหลวงตาสุดได้ประกาศตัดสินใจไม่กลับประเทศไทย โดยก็คาดว่าหลวงตาสุดเนี่ยจะจำพรรษาที่นิกวุนปาโกด้าในเขตตวนกุกกรุงพนมเปญค่ะ โดยหลวงตาสุดเนี่ยได้แสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งโดยระบุว่าแม้ว่าท่านจะไม่มียศศักดิ์หรือตำแหน่งใดๆแต่ท่านรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการเชิญและการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตซึ่งอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นจริงๆนะคะเมื่อผู้กล้าทั้งสองอย่างขอทานแขนด้วนและก็หลวงตาค่ะผู้ยุยงให้ยิงปืนใหญ่มาที่ไทยนั้นถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษและก็สตรีผู้กล้าซะแล้วค่ะ หญิงพิการเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายต่อต้านทหารไทยเพื่อแหกกฎได้รับการยกย่องเชิดชู ส่วนพระคนไทยไล่ด่าสาปแช่งคนสุรินทร์ได้รับการสดุดีเชิดชูยกย่องซะงั้นแหละค่ะ
เราอยากกลับบ้านเรา เราจะให้เรากลับบ้านเนี่ย เราจะนอนตรงนี้ขี้ตรงนี้ขี้ตรงนี้ ไม่ได้เจอ โปลิสเขมร หรือมนตรีเขมรสักคนเลยแต่เขาก็บอกว่าเขมรไม่ให้เราไปถ้าไม่ให้เราไปเราจะออกไปเองเราไปคุยกับ ฝั่งกัมพูชาเอง เขาเปิดประตูไปให้เขาเปิดประตูเราจะไปคุยกับประชากัมพูชาเอง อยากดูว่าประชาชนกลับไปบ้านเขาจะให้เข้าไหม
เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าฝั่งไทยเขาก็พร้อมที่จะให้กลับแต่มันติดปัญหาอยู่ฝั่งกัมพูชา
ก็นี่แหละถ้าเขาพร้อมให้กลับ พวกนู้ก็จะออกไปถ้ากัมพูชาไม่ให้กลับเดี๋ยวนู้จะไปดันข้างกัมพูชาเอง
ใช่ใช่ใช่
จะไปดันข้างกัมพูชาเอง ถ้าพวกเราไม่ให้กลับอ่ะ
ทางไทยโยมเปิดหรือยังนี่
ទេនិយាយខ្មែរស្រេនអូយើងមានពូជស្រេនទេយើងស្អប់ណាស់ព្រោះអាពូជស្រេននោះមានបញ្ហាគ្នាក្នុងប្រាសាទតាមឿនធំបាញ់ទៅបាញ់យកកតិចស្រេនមកទៅនេះស្រេនងើបអស់យើងសប្បាយចិត្តយើងអត់ចូលចិត្តចូលនិស័យព្រោះអាពូជស្រេនទេយើងយកផងទេព្រោះអាពូជស្រេននោះងើបអស់ក៏តិចយើងមាននេះស្រេនយើងណាខំមានរឿងស្រេនមកតែយើងប្លុកចោលយើងមិនចូលចិត្តផងទេអត់មានចិត្តស្នេហាផងអាពូជស្រេនទេតែមកនេះបុរីរ៉ាំណាអូខ្មែរមកច្រើនលក្ខណៈឈ្មោះអុយតែឈ្មោះអុយเตรียมได้เรื่องទេโอ้ ประโคนชัยอันดับหนึ่งเลย ปัญหาเรื่องหลวงตามันจะดังมาจากประโคนชัยพระพลายชัยกระสังเมืองบุรีรัมย์ห้วยราช มีมาทุกอาทิตย์ มีมาทุกอาทิตย์ ปีที่แล้วเนี่ยหลวงตาอยู่อเมริกา เขาก็แคปมาให้ดูหลวงตาซุยถูกไล่ลงจากธรรมะที่ประโคนชัย กูก็อยู่ของกูที่อเมริกาแต่โดนไล่ลงที่นั่น อ๋อ อ่านภาษาเขมรใจเจเปรียเฮยเปรีย